ไปเบิงวิธีการดีๆ ที่เขาบอกว่าเป็นการนำเศษฟางข้าวนี่แหละครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แทนการเผาทำลาย อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธร โดยจังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่นได้ชวนพี่น้องชาวเกษตรกรนี่แหละครับ นำฟางข้าวตามไร่ตามนา มาสร้างเป็นปุ๋ยหมักอาหารปลาครับ ลดการเผาแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อีกนำครับ นายสัญชัย พัฒนวิชัยครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นำหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เฮ็ดกิจกรรมรณรงค์เฮ็ดปุ๋ยหมักในแหล่งน้ำครับ เพื่อเพิ่มอาหารธรรมชาติ และก็ลดปัญหาฝุ่นควัน ภายใต้แนวคิดฟางมาปลาโต คนยโสธรนะครับ ปลอดฝุ่นควัน ที่บริเวณหนองอีสานเขียว บ้านดูทุ่ง ตำบลดูทุ่งนะครับ อำเภอเมืองยโสธร ซึ่งจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนและก็เกษตรกรชาวจังหวัดยโสธร ได้รู้จักการนำวัสดุจากทางการเกษตร มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์น้ำในแหล่งน้ำของชุมชน เป็นการซอยเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำครับ เพื่อความมั่นคงทางอาหาร ทั้งเป็นการรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อเป็นการนะครับซอยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ตามนโยบายของทางรัฐบาล และก็เป็นการสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร ได้ทราบถึงมาตรการนะครับของหน่วยงานราชการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมถึงนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยตั้งเป้าหมายการดำเนินการนะครับใน 8 อำเภอ 20 แหล่งน้ำ ซึ่งจะใช้ฟางนะครับเพื่อนำมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักในแหล่งน้ำรวมทั้งสิ้นประมาณ 48,000 กิโลกรัม ซึ่งจะเป็นการลดการเผาฟางนะครับได้กว่า 120 ไร่ด้วยกันครับ